ว้าว เดี๋ยวจะจอดรถแล้วก็ถ่ายรถคู่กับรถ ไปตัดเสียง
อือช่วยมาก
ถึงแล้ว ครับ เดี๋ยวไปกลับรถก่อน
สวยสวยสวย
แต่ยี่สิบยังอยู่เนาะ เนี่ยจะมาถ่าย ฉัน
ปกติถ้ามาตอนสายๆหรือวันหยุดคนจะเยอะมาก
ถ่าย
แต่อันนี้มาเก็บบรรยากาศตอนเช้านะคะ
เจ้าพ่อ อะไรนะไหว้หน่อย นี่ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะวัดผาซ่อนแก้ว
จะเห็นเงา เอ่อ เงาพระธาตุกลับหัวที่ ลูกแก้วลูกแก้วลูกนี้นะครับ นี่ไงเงากลับหัว นี่แก้ว
บรรยากาศตอนเช้าประมาณสักหกโมงนะคะ ตอนนี้ก็ เข้าเปิดเข้าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ
ค่ะ
ทางนี้ก็เป็นทางเข้าไปสักการะ เข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้บรรยากาศก็ฝนตกโปรยๆนะคะ ข้างบนนี้จะมีหมอกเป็นหมอกหมดเลยนะคะ หมอก
โอเคเคสหน้าจอแล้วค่ะไป ฝุ่นยังไม่สบาย
นี่เป็นบรรยากาศข้างใน
แค่นี้ก็
ใครอยากมาแบบว่าไม่ต้อง
เบียดกับใคร
เบียดกับ ใครนะคะ มาช่วง หกโมงก็คือเปิดแล้วนะคะ
โอ้สวยมากก้อนเมฆ
อยากให้ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ โอ้
โอ้ยลื่นนะ
เห็นจริงๆนะคะ ทุกคนจะบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูก้อนเมฆตรงบรรยากาศที่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยงามมากเลย
ข้างหลังก็สวยนะ
อยากให้หันให้ดูนะคะ ตรงนี้บรรยากาศตอนเช้านะคะ ทีแรกมาก็ไม่คิดว่าเขาจะเปิดให้เข้าแต่เช้าได้นะคะ ก็ มา มารอค่ะ มารอเลย ตั้งใจแบบว่า
ตั้งใจมาทำบุญเลย
มาตั้งใจมาทำบุญแล้วก็
มาปฏิบัติภาวนา
มาแต่เช้ามารอ ก็เปิด เปิดให้เข้าตั้งแต่หกโมงเลยนะคะ สวยไหมคะทุกคน
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
นี่ก็ฝนตกรินๆนะคะ ตรงบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้น แต่นี่เป็นหมอกนะคะ หมอกด้วยเมฆด้วย
อันเดียวกัน
สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นแหละ
เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างล่าง อันนี้คือเราอยู่ข้างบนนะคะ สูงมากนะ ก็อันนี้จะเป็นข้างล่างนะคะ มีต้นมงต้นไม้ อยู่ติดก้อนเมฆเลยค่ะทุกคน อยู่สูงเสมอก้อนเมฆได้เลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่ามันเป็นเมฆสลับเมฆกับหมอกสลับกับภูเขานะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ปกติหนูมา หนูเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มาตอนนั้นก็คือคนเยอะมาก เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคน แล้วก็มีเสียงฝนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนิดนึงนะคะ ฝนตกริน จะเข้าไปดูข้างในกันไหมคะ
ข้างในยังไม่เปิด
อ๋อ ตอนนี้
ข้างในที่อยู่ใต้ท้องพระพระ
ตอนนี้ข้างในยังไม่เปิดนะคะ
ปราง
ให้เดินได้ดูแค่รอบนอกนะคะ รอบนอก
จ้ะ
รอบนอกวัดนะคะ
ไปทำบุญกันยี่สิบบาท
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันต่อนะคะ แต่ชอบมุมนี้มาก คือมันสูงมากมองจากมุมที่เรายืนนะคะ ลงไปข้างล่างคือ สูงมาก แล้วมุมนี้คือสวย มุมนี้คือสวยมากเลย
ถนนหมายเลขสิบสอง
เป็น เป็นต้นไม้สลับกับหมอก สลับกับเมฆนะคะ แล้วมาถัดมาทางนี้ก็คือทางขึ้นที่เห็นไฟริบหรี่ริบหรี่ก็จะเป็นทางขึ้นมา วัดผาซ่อนแก้วนะคะ แต่คลิปนี้หนูต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตไปทำบุญไหว้พระสักครู่ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ